ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 12 เมษายน 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริกาเช้าวันศุกร์ครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้าน การท่าเรือ Portland Trail Blazers เปิดบ้านโมดาเซ็นเตอร์ 9 โมงเช้าตามเวลาในประเทศไทย ต้อนรับการเยือนของทีมขวัญใจมหาชนครับสะพานทอง Golden State Warriors โดยเจ้าบ้าน Portland Trail Blazers ครับโค้ชยังคงเป็นชอนซี่บิลวับส์ครับวันนี้จะได้ดวลกับสตีฟเคอร์ยอดโค้ชของลีกครับ โดยผลงานเกมล่าสุดของ Portland Trail Blazers ครับก็พ่ายแพ้กับทางด้าน New Orleans Pelicans ครับจบไปด้วยสกอร์ 100-110 คาบ้าน โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นเดียนเดรเอตันครับ 30 แต้ม 13 รีบาวด์1แอสซิสต์เป็นดับเบิลดับเบิลครับ เสริมด้วยการ์ดสกูตเฮนเดอร์สันครับ 19 แต้ม 15 แอสซิสต์เป็นดับเบิลดับเบิลครับ แล้วก็ทางด้านคริสเมอร์เร่ช่วยกดอีก 14 แต้ม 5 รีบาวด์แต่สุดท้ายพอร์ตแลนด์ก็แพ้คาบ้านให้กับพิลิแคนครับ ส่วนผลงานของ Golden State Warriors ในเกมล่าสุดเรียกได้ว่าสุดยอดครับ บุกไปสอนบาส LA Lakers เอาชนะไปได้ขาดลอย 134-120 โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นเคลย์ทอมสัน 27 แต้ม 3 แอสซิสต์ครับ กลับมาโชว์ฟอร์มเก่งได้อีกครั้งครับ พี่แกงสตีเฟนเคอรีช่วยอีก 23 แต้ม 7 รีบาวด์8แอสซิสต์และแอนดรูว์วิกกินส์ครับ 17 แต้ม 4 รีบาวด์สุดท้ายก็เป็นสะพานทองครับที่เหนือกว่าทางด้าน LA Lakers ในทุกมิติในเกมนั้นครับ เราไปดูรายชื่อตัวจริงของทั้งสองทีมครับ ที่จะลงสนามในเกมนี้จากการคาดการณ์ของเว็บไซต์ RotoWire ครับ point guard ฝั่งเจ้าบ้านครับเป็นดาวรุ่งอย่างสกูตเฮนเดอร์สันในตำแหน่ง point guard จะได้ดวลกับสตีเฟนเคอรีครับพี่แกงถือว่าเป็นมหาเทพครับตำแหน่งนี้คงไม่ต้องเทียบครับเคอรี่เหนือกว่าหลายช่วงตัว ส่วนผู้เล่นในตำแหน่ง shooting guard มือยิง 3 แต้มยังคงใช้ดาวรุ่งอย่างไรอันรูเพิร์ตครับสำหรับทางด้าน Portland Trail Blazers จะได้ดวลกับเคลย์ทอมสันครับซึ่งเกมล่าสุดโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดตำแหน่งนี้เคลย์เหนือกว่ามาก และ small forward ครับคริสเมอร์เร่จะได้ดวลกับแอนดรูว์วิกกินส์ครับช่วงหลังก็ถือว่างัดฟอร์มเก่งได้ดีครับสำหรับแอนดรูว์วิกกินส์ร่างทองครับตำแหน่งนี้ก็ต้องยกให้กับวิกกินอยู่ดี ส่วนผู้เล่นในตำแหน่ง power forward ครับยังคงใช้ดาวรุ่งเหมือนเดิมอย่างจาบารีวอลเกอร์ครับจะได้ดวลกับพี่บัวเขียวเดรมอนกรีนครับทั้งเรื่องฝีมือแล้วก็ชั้นเชิงต่างๆครับก็ต้องยกให้กับเดรมอนกรีน ส่วนเซนเตอร์คุมวงในในวันนี้ครับน่าจะเป็นตำแหน่งเดียวที่ Portland Trail Blazers ครับดูมีฝีมือมากกว่าทางด้านสะพานทอง Golden State Warriors ครับการดวลกันระหว่าง DA เดียนเดรเอตันและ Trayce Jackson Davis ครับตำแหน่งนี้ DA เหนือกว่าชัดเจน ผู้เล่นบาดเจ็บครับฝั่งเจ้าบ้านมีเจ็บหลายคนครับแต่หลักๆน่าจะเป็นมัลคอมบ็อกดอนแล้วก็เจเรมี่แกรนท์ครับที่เป็นตัวสำคัญ ส่วนทางด้านสะพานทอง Golden State Warrior ครับสถานะสีเทาครับ Day to Day มีแค่ดาริโอซาริกเท่านั้นอาการเจ็บเข่า แต่ก็ปกติก็จะเป็นตัวสำรองครับสำหรับซาริก และนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมครับที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก โดยเจ้าบ้านการท่าเรือ Portland Trail Blazers line-up นี้ประกอบไปด้วยสกูตเฮนเดอร์สันรยานรูเพิร์ตคริสเมเร่จาบารีวอลเกอร์และเดียนเรเอตัน ส่วนทางด้านสะพานทอง Golden State Warrior ครับมาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ ประกอบไปด้วยสตีเฟนเคอร์รีเครทอมสันแอนดรูวิกกินส์เดรมอนกรีนและเทรนซ์แจ็กสันเดวิส เจ้าบ้าน Portland Trail Blazers อยู่ในอันดับรองบ๊วยของสายตะวันตกชนะ 21 แพ้ 58 ครับ ส่วนสะพานทอง Golden State Warrior รั้งอันดับ 10 ในสายตะวันตกติดพื้นที่เพลย์อินพอดีครับ เกมนี้จะเป็นการดวลกันระหว่างเจ้าพ่อวงในอย่าง DA ครับเดียนเดรเอตันครับฤดูกาลนี้ rebound ไปถึง 11.2 ครั้งต่อเกมครับ แล้วก็การทำสกอร์อยู่ที่ 16.8 แต้มต่อเกม จะได้ดวลกับเทพวงนอกอย่างสตีเฟนเคอร์รีฤดูกาลนี้ยังกดไปถึง 26.4 แต้มต่อเกมในวัย 35 ปี ถือว่ายังเฉียบขาดสำหรับพริกแกงครับปรุงได้อร่อยจริง ๆ ครับ ส่วนทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ Portland Trail Blazers เป็นรองทางด้าน Golden State Warriors ในทุกมิติครับ แต่อย่างไรก็ตามครับเป็นเกมส่งท้ายนะฮะของทางด้าน Portland Trail Blazers เหลืออีกไม่กี่เกมก็จะจบฤดูกาลครับ เพราะฉะนั้นผู้เล่นทุกคนคงต้องเล่นอย่างเต็มที่ครับ ส่วนสะพานทอง Golden State Warriors ขอเป็นแค่ผู้ชนะในเกมนี้ก็ถือว่าเพียงพอครับ แต่น่าจะชนะไม่เกิน 15 แต้ม ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ